เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมีนแบบที่ 3 มีดาวพุธเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ที่ภพอริ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ ส่งผลให้การดำเนินชีวิตเป็นไปในแบบผาดโผน มหาจักรฟักตัวได้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบากบั่นฟันโฉงเฉง แต่จะมั่งคั่งมีอำนาจบารมีเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เป็นดวงนักการเมืองหรือผู้นำ มีความคิดความจำดี ชอบเรียนรู้ปัญญาดีแต่กว่าจะสำเร็จ จะต้องผ่านอุปสรรคมากมาย เจอแต่อุปสรรค ศัตรู สิ่งขัดข้อง ยุ่งยากและการแข่งขัน เป็นดวงที่เหมาะกับงานประชาสัมพันธ์ นักบัญชี นักประพันธ์ นักหนังสือพิมพ์ ครูบาอาจารย์ งานสื่อสารทุกชนิด งานไปรษณีย์ นักขายประกัน และนายหน้า